สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 2 เดือนเมษายนนะครับนักลงทุนในภาพรวมทองคำเนี่ยเราคงจะปฏิเสธกันไม่ได้นะว่าเขาหน้าบายค่อนข้างที่จะมีความได้เปรียบเลยนะครับดูจากเมื่อวานนี้ที่ปรับตัวย่อลงมาชนกับแนวรับแล้วเขาก็ดีสลับกลับขึ้นไปอยู่ที่บริเวณด้านบนครับแต่ทีนี้แล้วอย่างที่ผมได้อธิบายไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เองที่บอกกับนักลงทุนว่าเราจะดูการเคลื่อนไหวของดอลลาร์แล้วก็ยิว10 ปีเป็นสำคัญเลยครับซึ่งทุกคนก็สามารถตอบได้แล้วว่ามันกลับไปสู่หน้าบายเป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าถ้าตามธรรมดาหลักเลยเนี่ยราคาทองคำนะครับควรจะเริ่มทำการปรับฐานอยู่ณบริเวณช่วงแถวนี้แหละครับ 2,210 ต้นๆถึง 2,270 ในกรอบใหญ่ๆตรงนี้นะครับไม่ควรจะเกินนี้ควรจะปรับฐานแถวนี้ได้แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ปรับฐานมันเป็นไปได้ไหมคุณที่ตัวทองคำเนี่ยมันจะขึ้นต่อ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นอีกในก่อนหน้านี้ว่าดอลลาร์แม้ว่าจะปรับตัวสูงขึ้น 20 บางครั้งอาจจะขึ้นบ้างแต่ทองเขาก็สามารถขึ้นด้วยตัวของเขาเองได้เลยครับโดยที่ไม่ได้สนใจใครเลยนะครับว่าใครจะเป็นยังไงผมอยากจะขึ้นผมก็จะขึ้นเลยแต่ ขึ้นเสร็จแล้วเป็นยังไงครับก็จะออกมาในลักษณะรูปแบบแบบนี้ครับคือขึ้นปุ๊บนะครับลากกิน SL ฝั่งของขา sell เสร็จแล้วก็ย่อตัวกลับลงมา คือคุณกำลังจะบอกผมว่าอะไรครับผมกำลังจะบอกกับนักทุนว่าหลังจากนี้เนี่ย มันจะสามารถเทรดหน้า sell ได้นะครับแต่จะเป็นหน้า sell ที่นักทุนจะต้อง Money Management ดีๆเอาแล้วเราจะต้อง MM ขนาดไหนแล้วคุณครับกรอบในการเทรดเนี่ยเซตใหญ่แค่ไหน เบื้องต้นนะครับเวลานักทุนจะ MM นะอย่างต่ำๆเนี่ยเวลาจะเทรดจะต้อง MM ขั้นต่ำ 30% ของเทรนครับซึ่งไม่ได้หมายความว่าตั้งแต่ด้านล่างไปหลักหมื่นจุดนี้นะเราจะเอาเริ่มต้นตั้งแต่การปรับฐานครั้งล่าสุดซึ่งก็คือบริเวณกลุ่มก้อนตรงนี้และก็วัดจากโลนี้ไปถึงบริเวณยอดบนครับ ไปถึงบริเวณยอดบนพอเราวัดกันมาเนี่ยจะตกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 11,000 จุดเดี๋ยวตีเป็นตัวเลขกลมๆก่อนจะได้ไม่งงครับก็ตีเป็นสัก 10,000 จุดดังนั้น 30% ของ 10,000 จุดคือเท่าไหร่ก็จะตกอยู่ที่ 3,000 จุดครับ แต่ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเทรนตัวนี้มัน 11,000 จุดเพราะฉะนั้นการเทรดหน้า sell แต่ละเซต เราจะต้อง Money Management ขั้นต่ำครับ 4,000 ถึง 5,000 จุดขึ้นไปเลยนะครับนักทุนครับ ดังนั้นภายใน 4,000 ถึง 5,000 จุดนี้เราจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่าการที่เราเทรดหน้า sell เราจะต้องออกออเดอร์แบบไหนดีจะออกถี่ไปไหมภายใน 5,000 จุดแล้วเวลาถ้าเกิดว่าพลาดมาทะลุ 5,000 จุดขึ้นไปเราจะบาดเจ็บแค่ไหนถ้ามันเป็นตัวเลขที่เรารับไม่ได้แบบนี้ก็แปลว่าเราไม่สามารถที่จะเทรดได้หรือว่าเรา MM ไม่ดีพอนะครับแต่ถ้าสมมติว่าฉันเทรดตรงนี้นะและฉัน MM เผื่อไปอีก 5,000 จุดถ้าทะลุ 5,000 จุดไปได้แล้วก็ยังบาดเจ็บไม่มากสามารถรับได้อันนั้นแปลว่านักทุน MM ดีพอครับสามารถเทรดหน้า sell ได้นะแต่ทีนี้แล้วถ้าเกิดนักทุนมองว่าโอ้ไม่ไหวจริงๆครับการเทรดหน้า sell เนี่ยจะ 5,000 จุดมันเกินไปคุณครับ ถ้างั้นอีกหนึ่งทางเลือกของนักลงทุนครับก็คือการรอย่อและทำการ buy ตามพื้นฐานที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนในวันนี้นั้นนะครับผมให้จุดแนวรับสำคัญเอาไว้นะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ตัวครับนักลงทุนครับแนวรับตัวแรกจะตกอยู่ที่ 2,230.73 ซึ่งคือโลของเมื่อวานนี้ที่เขาได้สร้างไว้เลยครับลองลงมาหน่อยก็จะเป็น 2,213.15 และ 2,192.43 ตามลำดับครับระยะการเทรดฝั่งของขา buy เนี่ยจะแคบกว่าฝั่งของขา sell นะเนื่องจากว่าเขาจะมีอิทธิพลจากโครงสร้างเทรนขา buy เข้ามาสนับสนุนเขาตลอดเวลาอยู่แล้วทำให้เวลาที่ทองตกลงมาทีไรเนี่ยมันก็มักจะมีแรงช้อน buy กลับขึ้นไปตลอดครับนักทุนพอมองเห็นภาพนะอันนี้ก็เป็นทางเลือกทั้งสองทางที่นักทุนจะต้องเลือกเดินครับ ถ้าจะบอกว่าภาพรวมเลยเนี่ยถ้าจะให้คุณเลือกสักหน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ยคุณจะเทรดหน้าไหนดี ฟังแบบนี้ก่อนนะครับภาพรวมเนี่ยมันเป็นหน้า buy แต่ถ้าเป็นผม ถ้าทองไม่ย่อเลยไม่ได้ลงถึงโซนน้ำเงินหรือว่าลงลึกจริงๆถึง2192เนี่ยผมไม่เทรดหน้า buy นะผมรอเด้งและ sell กลับลงมาครับนักทุนอย่างโซน sell เนี่ยมันจะมี 2259.88 เป็นตัวแนวรับแรกขออภัยครับแนวต้านด้านบนชุดแรกแนวต้านชุดต่อไปจะตกอยู่ที่ 2290.15 แล้วก็ผมจะเทรดหลอตน้อยก่อนในช่วงนี้สำหรับการเทรดหน้า sell ครับ โดยปกติเราเคยเข้า lot size เท่าไหร่เช่น 0.03 0.05 อย่างเวลาที่เราเทรดด้วยกันเมื่อคืนนี้นักทุนก็จะเห็นนะผมออกออเดอร์ไม้ sell หลายไม้บางคนก็เลยเริ่มถามเอ๊ะทำไมคุณเทรดแปลกๆนะปกติพี่เห็นคุณเทรดแค่ไม้เดียวไม่ใช่ครับ จริงๆเนี่ยผมจะเทรดประมาณสัก 0.03 เป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้เราก็รู้ตัวเองแล้วว่าช่วงนี้มันไม่ได้จริงๆครับกับการที่เราจะเทรดไม้เดียวเพราะว่าแรงเหวี่ยงทองคำเฉลี่ยต่อวันตอนนี้มัน 2,000 3,000 จุดขึ้นไปเลยดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์หน่อยกระจายความเสี่ยงใช้กลยุทธ์แบบดาวกระจายครับเปลี่ยนจาก 0.03 กลายมาเป็น 0.01 0.01 0.01 3 ไม้ตัวนี้จะกระจายความเสี่ยงได้มากอย่างเมื่อคืนนี้ถ้าผมเทรด 0.03 ไม้เดียวใช่ไหมครับนักทุนทองคำลากย้อนกลับขึ้นไปด้านบนเนี่ยจบไม่สวยครับผมต้อง cut loss แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิน 30-40 เหรียญที่ผม MM เอาไว้แต่ทีนี้พอเราเทรด 0.01 เนี่ยจำนวนการติดลบมันก็เลยน้อยนะครับก็สามารถทำให้รอได้แล้วก็มีโอกาสในการรอดได้มากกว่านั่นเองครับนี่คือแผนทองคำนะครับที่จะสรุปให้กับนักลงทุนในวันนี้เอาตกลงแล้วคือเรารอย่อ buy ได้ใช่ไหมได้ครับ จุดด้านล่างรอย่อ buy ได้ส่วนด้านบน เด้งขึ้นและ sell กลับลงมาภายใต้เงื่อนไขการ MM หน้า sell ขั้นต่ำ 5,000 จุดจากจุดที่นักลงทุนเข้าออเดอร์กันเอาไว้ครับคำถามสุดท้ายก็คือผมติด sell อยู่ที่ด้านล่างเลยทำอย่างไรดีคุณครับ ติด sell ด้านล่างลึกขนาดไหนถ้าต่ำกว่า 2,213 ยังอันตรายต้องรีบหาทางในการแก้ไขนะครับ คุณครับแล้วผมติด buy อยู่ที่ด้านบนแล้วฮะผมติด buy ที่ด้านบนติด buy ขนาดไหนก็ยอดเลยครับประมาณ 2,260 กว่ายังไม่น่ากลัวครับเพราะว่า ทองคำเนี่ยจะอย่างไรก็ตามแต่ยังไม่ได้ทำลายโครงสร้างขา buy ของตัวเอง เมื่อทองคำยังไม่ทำลายโครงสร้างเทรนขา buy ของตัวเอง แปลว่าคนที่ติดยอดดอยอยู่ที่บริเวณด้านบนเขาจะไม่กังวลใจอะไรครับนักลงทุน สิ่งเดียวที่จะทำให้ขา buy นะครับที่ติดดอยอยู่ด้านบนเริ่มกังวลใจ คือการย่อตัวลงมาหลุด 2,230 หรือ 2,213 ลงไปเลย แบบนี้ขา buy ด้านบนอาจจะต้องเตรียมพิจารณาในการแบ่งคัดตัดขาดทุนบางส่วนนะครับ ไม่งั้นเรามีปัญหาแน่ครับทุกท่าน พอจะตามทันอยู่นะพี่ๆนะ นี่คือการสรุปนะครับนักทุนประเด็นทองคำทั้งหมดเลยนะครับทุกท่าน ขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนกระผมมาโดยตลอดเลยนะครับ ตอนนี้กระผมนั้นก็มีบริการห้องซิกแนลทองคำนะครับนักลงทุนครับใครที่ชอบเทรดทองคำเป็นหลักเดียวอย่าพลาดนะ ราคาตามโปรโมชั่นภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับนักลงทุนส่งสลิปการโอนเงินได้ที่ LINE Krupaonewsroom นะครับและเป็นที่แน่นอนเลยครับเฉพาะคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้านักลงทุนสแกน QR Code ชำระเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมแถมวันเพิ่มเป็นพิเศษให้เลยนะครับผมให้มากกว่าที่ปรากฏอยู่ที่บริเวณหน้าจอตอนนี้เลยแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยากจะเข้าห้องซิกแต่ว่าอยากให้การสนับสนุนกระผมนะครับก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะนักลงทุนใช้ QR Code ตัวเดียวกันเลยส่งสลิปที่ LINE ID ตัวนี้แล้วก็บอกผมว่าอยากให้การสนับสนุนครับ สนับสนุนเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่นักลงทุนเลยผมมีเป็นตัวคลิปวิดีโอ เทคนิคการเทรดทองสั้นๆมอบให้กับนักลงทุนเป็นการตอบแทนนะยังไงต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากเลยแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ